อยากให้ต้นไม้ไปอยู่ข้างๆบ้านขอบขอบสวยๆ ไม่มากินพื้นที่ใช้สอยเราเนี่ย ต้องทำยังไง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการ drop ของต้นไม้นะครับ และที่ผมไปศึกษามาก็เป็นคลิปของเขาต่างชาตินั่นเองนะ ก็เขาไปคุยกับผู้พัฒนาอะไรมาบ้างอย่างแบบนี้นะครับ ก็มันเกี่ยวกับการจัดบ้านแล้วก็การที่เรามีต้นไม้อยู่เยอะหรือน้อยนั่นเองนะทำให้การ drop เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากน้อยอยู่ที่ต้นไม้ที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดบ้านที่ทำให้ต้นไม้ขึ้นขอบขอบรอบบ้านนั่นเองนะครับ
A few moments later.
จัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้ ถ้าเกิดอยากให้ต้นไม้ drop เยอะๆเนี่ย ก็เราก็เปิดพื้นที่ให้มัน drop ข้างในเนี่ยเยอะๆไปเลยเนาะ จะเอาชิดไว้ฝั่งบนหรือฝั่งล่างก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนผมคงจะจัดให้มัน drop แค่ขอบนอกนะ และก็ระวังอย่าให้ขอบนอกเรามีต้นไม้เยอะเกินไปนะครับ ไม่งั้นต้นไม้เทศกาลเนี่ยมันจะไม่ drop ขึ้นมานั่นเอง ถ้าเกิด